预备起。
ยังไม่หยุดนะครับเรา
五阿哥原创广场舞。
ทำทำทำตามไปเลยครับทำตามอย่าไปตามเพลงครับทำตามคนเลยครับ อ๋อยังไม่จบเพลง
五阿哥原创广场舞。
โอ้โห คึกคักกันน่าดูนะครับ ฝ่ายทะเบียนไม่ทำหน้าที่แล้วครับตอนนี้ แปลงร่างกันหมดแล้วค่ะ ขออนุญาตแวะมาทางนักแสดงอีกชุดหนึ่งนะครับจากชาวเหนือนะครับ เป็นภาพที่สวยและน่ารักนะครับของพี่พันนีนำทีมนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะน่าจะอยู่ถึงร้อยแปดปีไหมเนี่ย ครับเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของการออกกำลังกายของชมรมผู้สูงอายุเขตมีนบุรี